สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะสำหรับ episode นี้นะคะกำลังสนุกเลย ในเวอร์ชันละครพวกเราก็เดาไปเรื่อยๆว่าพระเอกกับนางเอกของเราจะลงเอยแบบหวานๆกันได้อย่างไรนะคะชุยสิงโจวรู้สึกว่าเขานั้นแยกจากหลิ่วเหมียนถังไกลออกไปเรื่อยๆค่ะ กับบทละครในตอนที่ 26 แล้วก็ 27 นะคะ เรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในตอนนี้นะคะ ก็นางเอกของพวกเรานั้นยังคงโกรธพระเอกอยู่อย่างมากมายมโหฬารเลย โกรธที่พระเอกของพวกเราในตอนที่อ้างตัวว่าเป็นฉุยจิวสามีของหลิ่วเหมียนถังในช่วงที่แดจาวูจำอะไรไม่ได้นะคะ นางเอกของพวกเราถือว่าเป็นการหลอกลวงค่ะ หลอกให้นางนั้นเป็นเมียหลอกให้นางนั้นแต่งงานนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะด้วยความที่แบบโทษอยู่ด้านหน้าแต่ในใจของนางแล้วก็เป็นคนที่แบบมีความรักให้กับฉุยสิงโจไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นางเอกของพวกเรานั้นนะคะ ตัดสินใจแยกทางจากฉุยสิงโจค่ะ แล้วนางเอกเป็นคนฉลาดมีคุณธรรม แล้วก็เป็นผู้ที่รักครอบครัวมากเลยนะคะ ดังนั้นจึงช่วยสร้างธุรกิจของตระกูลขึ้นมาใหม่นะคะ ในละครให้ใช้ตระกูลเฉียวตระกูลเฉียวนะคะ ก็เป็นตระกูลลู่นั่นแหละเอาง่ายๆในนิยายของพวกเราตระกูลลู่ทั้งนั้นนะคะ <laughs> เอาละค่ะ ทีนี้นางเอกของพวกเราประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยนะคะ แต่ว่าทุกที่ก็จะมี toxic อยู่มีมลพิษอยู่นั่นก็คือที่บ้านก็จะมีเหมือนกับป้าสะใภ้อยู่เนาะที่แต่งงานกับลุงรองนะคะ ก็พยายามกันแนะกันแหนแล้วก็กลัวว่าหลิวเหมียนถังนั้นจะมาเบียดเบียนทรัพย์สมบัติของตระกูลนั่นเองทั้งๆที่ตัวเองนั้นก็เป็นแค่สะใภ้เองนะคะ มายุ่งวุ่นวายแล้วแถมก็สู้หลานไม่ได้หลานนั้นให้ทั้งเงินแล้วก็ช่วยทั้งเรื่องของกิจการของครอบครัวด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะมันก็มีเหตุการณ์เนาะในเวอร์ชันละครพระเอกของพวกเรายังต้องไปวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ทางเปยโจวบ้างอะไรบ้างเพราะต้องออกได้รับคำสั่งจากจื่อวี่องค์จักรพรรดิว่าต้องไปทำให้อ๋องต่างแซ่ที่ไม่มาสวามิภักดิ์ต่อเขาในเมืองหลวงเนี่ยให้มาสวามิภักดิ์ให้ได้นะคะ <laughs> ก็เป็นหน้าที่ของพระเอกนั่นเองค่ะ พระเอกก็ยินดีที่จะทำนะคะ ก็ออกมาแล้วก็ได้เจอกับนางเอกด้วยแหละ ก็พระเอกของพวกเราก็คงเดาๆอยู่แล้วว่านางเอกก็ต้องกลับมาที่บ้านเกิดของทางตระกูลท่านตาอยู่แล้วก็อยู่ที่เป่ยโจวนะคะทีนี้เราจะเห็นได้ว่าฉุยสิงโจวพระเอกของพวกเรานั้นตกหลุมรักหลิวเหมียนถังมากๆเลยนะคะ ซึ่งดูจากนี้แล้วก็สงสารนะบางทีก็รู้สึกว่าหลิวเหมียนถังทำเกินไปนะคะ <laughs> แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็คงเป็นเนื้อเรื่องที่แบบคนดูเขาชอบเนาะชอบให้แบบพระเอกต้องไปตามง้อนางเอกนะคะ แล้วก็แบบให้พระเอกนั้นมีความสู้เพื่อความรักอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งพวกเราก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องสำเร็จเนาะเพราะว่าไม่อยากจะให้มันแหวกไปจากในนวนิยายต้นฉบับก็คืออย่างน้อยเนี่ยตอนนี้หวังในเรื่องของรายละเอียดไม่ได้แล้ว ก็ขอให้หวังในจุดจบของเรื่องให้เป็นแบบแต่งงานกันนะคะ ลงเอยการจบดี happy ending อะไรแบบนี้ละค่ะ ซึ่งในส่วนของการแต่งงานนั้นนะคะ เรื่องราวในละครก็จะมีการสลับกันในตอนแรกๆของเรื่องให้มีความหนักใจของฉุยสิงโจที่จะต้องปฏิเสธการแต่งงานของลูกพี่ลูกน้องตระกูลเหลียนนะคะ ต่อมาในตอนนี้ค่ะฉุยสิงโจต้องมาหนักอกหนักใจนะคะ กับการที่ตระกูลของท่านตาของหลิวเหมียนถังต้องการจะหาลูกเขยให้กับหลิวเหมียนถังให้ดีๆนะคะ ให้กับหลานสาว แต่ทีนี้ก่อนที่หลิวเหมียนถังนั้นกำลังจะหาเนี่ยค่ะก็มีผู้หญิงที่จะต้องแต่งงานออกไปจากบ้านตระกูลเฉียวก่อนนั่นก็คือชิงอิงนะคะ ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของหลิวเหมียนถังเนี่ยแหละค่ะ จุดนี้นะคะก็ทำให้เดี๋ยวพระเอกของเราก็เข้าใจผิดเข้าไปอีกว่าคนที่นั่งเกี้ยวเจ้าสาวแต่งออกไปแล้วก็คือหลิวเหมียนถังของพวกเราใช่ไหมคะก็น่าจะไม่พ้นในตอนที่แบบประมาณตอนที่ 29 หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ไอ้ตัวที่ทองคำนะคะ 300,000 ตำลึงที่ยังแบบยังไงดีอะที่นางเอกของพวกเรานั้นเอาเป็นตั๋วแลกเงินใช่ไหมไปมอบให้กับจักรพรรดิเรียบร้อยแล้วนะคะจักรพรรดิจิ๋วอี้อะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นการแบบตัดภาระทุกอย่างที่นางนั้นมีร่วมกันแล้วก็รู้ร่วมกันแค่กับจักรพรรดิจิ๋วอี้เพียงแค่2คนเท่านั้นก็คือตัดออกไปหมดแล้วนะคะก็เป็นว่าตอนนี้การดำรงอยู่ของหลิวเหมียนถังเป็นอะไรที่เป็นอิสระมากๆเลยแล้วนางสามารถจะทำทุกอย่างที่นางสามารถอยากจะต้องการทำได้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องราวของความรักก็เป็นอิสระอยู่มากเลยค่ะไม่มีอิสรภาพเต็มที่ แต่ว่านางเอกของพวกเราสังเกตได้เลยก็จะบอกกับทุกคนว่านางไม่แต่งงานหรอก ชาตินี้นางไม่อยากแต่งงานไม่อยากจะคิดเรื่องแต่งงานเลยนะคะ เพราะว่าในใจของนางเองพวกเราก็รู้เนาะว่ารักฉุยสิงโจนั่นเองนะคะ แต่ว่าในส่วนของท่านอ๋องนะคะไหวไหมอ๋องของพวกเราเนี่ยตอนนี้เขามีภาระหลายอย่างเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นคือหลักๆแล้วน่าจะเป็นภาระที่จะต้องทำเพื่อราชการนะคะทำเพื่อฮ่องเต้แต่จริงๆแล้วเขาก็เอางานของหลิวเมียนถังมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นฉุยสิงโจชีวิตของเขานี่หายากค่ะบรรยากาศแห่งการมีอิสรภาพนั้นมันก็ยากเกินไปดังนั้นในจุดที่เลือกเมียเองเนี่ยค่ะเขารักหลิวเมียนถังเขาก็เลยอยากจะให้ณจุดนี้เป็นอะไรที่เสริมสร้างกำลังใจให้กับตัวเองเนาะก็เข้าใจท่านฉุยสิงโจว่าทำไมจะต้องเอาผู้หญิงที่ตัวเองรักนั้นมาเป็นแบบเป็นเมียที่ถูกต้องให้ได้นะคะหลิวเมียนถังเองนั้นก็แตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นมากๆเลยนะคะเพราะว่าไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนเนี่ยคือตัวของหลิวเมียนถังจะมีสปอตไลท์เป็นของตัวเองนะคะแล้วก็มีเงินมีทองเป็นของตัวเอง <laughs> ไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะคะขำมากๆเลยค่ะในตอนที่พวกเราได้ดูกันน่ะจะเห็นแล้วใช่ไหมคะในตอนแบบประมาณ 24 25 หรืออะไรแบบเนี้ย25 26ก็จะเป็นตอนที่ฉุยสิงโจก็นั่งคิดตามคำที่ลูกน้องบอกเนาะลูกน้องของเขาบอกว่าคือแม่นางหลิวเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่างเลย <laughs> รู้สึกแบบว่า คือไม่ได้ต้องการอะไรจากเขาเอาง่ายๆนะคะแล้วก็ตัวเขาเองอะค่ะฉุยสิงโจต้องยอมรับเองว่าเป็นเขาเองเนี่ยแหละเป็นตัวของพระเอกเองที่ขาดนางเอกไม่ได้เขาต้องการหลิวเหมียนถังนะคะ ก็ขำดีเนาะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็อย่างที่บอกว่าหลิ่วเหมียนถังของพวกเรามีทั้งเสน่ห์มีทั้งความสวยงามนะคะ มีทั้งเขาเรียกว่ามีสปอตไลท์เป็นของตัวเองฉลาดด้วยทำงานอะไรก็ได้เป็นผลกำไรมีเงินมีทองไปหมดทุกอย่างเลยค่ะไม่มีอะไรที่แบบทำไม่ได้ไม่มีอะไรที่จะต้องมาพึ่งท่านไหวหยางอ๋องอย่างเขาเลยนะคะเพราะฉะนั้นท่านไหวหยางอ๋องก็รับอย่างลูกผู้ชายว่าก็เป็นเขาเองนั่นแหละที่ขาดหลิ่วเหมียนถังไม่ได้นะคะเอาละนี้ในตอนที่ 26-27 นะคะตระกูลเฉียวตระกูลท่านตาของนางเอกเนี่ยก็รับสมัครหลานเขยค่ะซึ่งก็ต้องรับสมัครถึง2คนด้วยกันนะคะเพราะว่าหนึ่งก็คือให้ชิงอิงซึ่งก็เป็นตามกำหนดเดิมแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือให้หลิ่วเหมียนถังนั่นเองหลิ่วเหมียนถังนั้นปฏิเสธจิ๋วอี้ไปหมดแล้วนะคะแล้วก็ฉุยสิงโจวเองนางก็โกรธอยู่ก็ปฏิเสธไปด้วยเช่นกันเส้นทางชีวิตไม่ตรงกันนั่นเองนะคะเอาละค่ะทีนี้ทางด้านของอ๋องอีก2คนนะคะอ๋องที่เป็นอ๋องของซีโจกับอ๋องของโยโจใช่ไหมคะสองคนนั้นก็แบบคานอำนาจกันอยู่ในดินแดนเนี้ยนะคะประมาณว่าไม่มีทางที่จะเข้าไปสวามิภักดิ์ต่อจื่ออี้แต่ทีนี้ทางด้านพระเอกของพวกเราเนี่ยก็สร้างแผนขึ้นมาโดยบอกไปตามที่จื่ออี้บอกนะคะว่าถ้าเกิดว่าอ๋องใดที่ไปสวามิภักดิ์เนี่ยก็จะให้ทำมีส่วนร่วมในการดูแลพวกเหมืองเงินนะคะแล้วก็เหมืองแร่เหล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะให้ผลประโยชน์ด้วยนะคะณจุดนี้ก็ทำให้พระเอกเอามาเป็นแบบแกล้งพูดไปดังๆแบบว่าไม่ได้ตั้งใจจะให้ข่าวรั่วแต่ก็มีคนของไอ้เจ้าสองอ่องนั่นน่ะนะคะก็มาได้ยินแล้วก็ไปรีบบอกต่างคนก็ต่างมีความเฮ้ยได้ยังไงผลประโยชน์ต้องเป็นของเราก่อนสิต้องเป็นของเราก่อนสิแต่ว่าต่างคนต่างยังไม่ยอมที่จะแบบ ไม่ยอมเปิดเผยว่าตัวเองนั้นจะเป็นผู้ที่ลงมือก่อนหรืออะไรแบบนี้นะคะก็ยังคงจ้องมองกันอยู่ก็ให้คนนั้นคอยติดตามพฤติกรรมนะคะสอดส่องการเคลื่อนไหวของท่านไหวอย่างอ่องของพวกเรารวมทั้งอ๋องที่อยู่ต่างเมืองกันนั้นด้วยนะคะทางด้านของฉุยสิงโจวเองนะคะมาแล้วก็แบบทางด้านของอ๋องต่างเมืองนั้นก็มีการลองเชิงฉุยสิงโจวด้วยแหละว่าทำไมจะต้องไปสวามิภักดิ์ด้วยล่ะจื่ออี้มีคุณสมบัติอะไรประมาณนี้หากว่าต้องการจะเผชิญหน้ากับราชสำนักหรืออะไรเงี้ยทำไมไม่ทำล่ะอย่างน้อยก็มีอ๋องต่างแทรกคนอื่นๆพร้อมที่จะร่วมมือกับเขานะฉุยสิงโจวก็พูดไปเลยว่าโอ้จะให้ไปเผชิญหน้ากับราชสำนักงั้นเหรอเขาอ่ะไม่มีอำนาจมากขนาดนั้นหรอกนะคะ <laughs> ซึ่งณจุดนี้ก็ฉุยสิงโจวก็เป็นผู้ที่แบบพยายามจะถ่อมเนื้อถ่อมตนประมาณว่าเจินโจของเขาเนี่ยไม่มีความเข้มแข็งขนาดนั้นนะคะก็เป็นการเชิดชูให้กับไอ้อ๋องต่างแท้คนอื่นๆนั้นรู้สึก ยังไงดีอะไรประมาณนี้นะคะ ให้มีความคิดว่าจะต่อสู้หรือจะไปสวามิภักดิ์หรือจะเห็นแก่ผลประโยชน์ด้านใดเดี๋ยวก็ได้รู้กันนั่นเองค่ะ นี้จากนั้นนะคะทางด้านหลิวเมียนถังเองนะคะ ก็ธุรกิจเปิดสำนักคุ้มภัยโดยซื้ออันเก่าจากท่านตานั่นเองนะคะ คือตระกูลเฉียวนั้นกำลังยากจนลงเยอะๆเลยนะคะ ซึ่งตามปกติแล้วในนิยายต้นฉบับมันมีสาเหตุนะคะเพื่อนๆ ก็คือมันมีการคอร์รัปชันข้างในกันเยอะค่ะ โดยที่ท่านลุงรองนั่นแหละที่มีฮูหยินซึ่งคอยเจ้ากี้เจ้าการแบบนี้นะคะ ก็ไปร่วมมือเปิดดีลกับคนอื่นๆ ซึ่งเป็นคนเก่าแก่ของท่านปู่มาก่อนนะคะ แล้วก็มาเอารัดเอาเปรียบนะคะ ท่านปู่ท่านตามาแต่ว่าถ้าพูดถึงลูกชายก็ต้องเรียกท่านปู่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรายึดหลิวเมียนถังเป็นนางเอกของพวกเราเนี่ยเราก็ต้องเรียกว่าท่านตาอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือมันมีคนในไปร่วมมือกับคนนอกเพื่อมาโกงเงินของท่านตาไปทำให้ครอบครัวก็จนลงจนลงเรื่อยๆนะคะ นางเอกของพวกเราเองค่ะ ก็เลยเนี่ยแหละมาจัดการเทคโอเวอร์นะคะ ซื้อกิจการไอ้สำนักคุ้มภัยไปค่ะ แล้วก็ไล่คนเก่าๆออกไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ organize ใหม่หมดเลย ส่วนคนที่แบบมีความซื่อสัตย์คนที่เป็นลูกน้องเก่าลูกหลานของลูกน้องเก่าที่ตายไปแล้ว คือโอ้โหตัวของท่านตาเนี่ยเป็นคนที่มีคุณธรรมมากเลยนะคะ ลูกน้องเก่าทุกคนที่มีเมียมีลูกอยู่อ่ะก็คือตระกูลลู่ดูแลหมดเลยเพื่อนๆณจุดนี้ก็เลยมีคนขี้โกงด้วยนะคะ คนตระกูลลู่ที่มันไปแบบ คนอื่นน่ะลูกน้องคนอื่นที่มันไปร่วมมือกับคนตระกูลลู่ที่แบบจะเอารัดเอาเปรียบอะไรแบบนี้ก็มีนะคะนางเอกของพวกเราจัดองค์กรใหม่หมดเลยนะคะแล้วก็มอบไอ้สำนักคุ้มภัยเนี่ยค่ะให้กับลุงคนโตเป็นผู้ดูแล้วก็ดึงกิจการทุกอย่างของตระกูลกลับคืนมาให้ลุงใหญ่เป็นคนดูจากแต่ก่อนนี้ลุงลองแบบเอาไปดูในมือหมดเลยนะคะแต่ไม่มีสิทธินะเพราะว่าคนที่เป็นลูกคนโตเนาะตามธรรมเนียมของจีนน่ะก็จะต้องเป็นผู้ที่รับสืบทอดกิจการนะคะนางเอกของพวกเราก็จัดให้หมดเลยอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวในส่วนของนิยายต้นฉบับแต่ว่าพอมาในบทละครเขาก็ตัดความรายละเอียดเล็กน้อยนั้นออกไปการคอร์รัปชันเรื่องราวทั้งหลายที่ผู้อาวุโสเก่าๆไม่พึงพอใจนางเอกของพวกเราตัดออกหมดเลยนะคะมาให้แต่เพียงว่าตอนนี้ตระกูลเฉียวนั้นมีฐานะที่ย่ำแย่ลงทำให้ท่านปู่นั้นเลยตัดสินใจที่จะขายกิจการนี้ออกไปเพื่อเอาเงินมาใช้จ่ายในตระกูลนะคะซึ่งณจุดนี้ก็มีแค่นี้ <laughs> เอาละค่ะทีนี้นะคะก็หลังจากเรื่องของนางเอกตั้งตัวแล้วก็ทำให้ตระกูล ท่านตานั้นมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นมีอาหารการกินที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะก็เรียบร้อยไปนะคะก็มาถึงในวังหลวงบ้างนะคะ แม่นางสือเฉียจีของพวกเรานะคะ นางนั้นจริงๆแล้วไม่ได้เต็มใจที่จะต้องมาต่อสู้อะไรวุ่นวายกับวังหลังเลยนะคะ แต่ว่านางก็โดนแม่เลี้ยงของนางนะคะ แม่เลี้ยงนั้นเป็นฮูหยินเอกของตระกูลสือนะคะ ก็มาด่านางประมาณว่าหากนางไม่สู้นั่นก็หมายความว่าตระกูลสือนั้นไม่ต่อสู้ แล้วก็มีการพูดด้วยว่าคือตัวของสือเฉียจีซึ่งเป็นฮองเฮานั้นเป็นเหมือนกับหน้าตาแล้วก็เป็นตัวแทนของตระกูลสือ ถ้านางไม่สู้นะคะ ก็พูดเป็นประมาณให้รู้กันว่าเดี๋ยวจะเอาคนอื่นเข้ามาก็ยังมีหญิงสาวคนอื่นในตระกูลสืออีก ซึ่งสามารถจะเข้ามาแทนที่นางได้นะคะ ณ จุดนี้ก็ทำให้ สือเฉียจีเองก็รู้สึกอัดอั้นตันใจ เพราะนางก็นึกว่าสมัยก่อนใช้ชีวิตแบบโดนบีบบังคับต้องคอยมองสีหน้าคนอื่นๆ เอาใจคนอื่นๆ หลบแล้วหลบอีกนะคะ ตอนนี้ก็ยังต้องมาใช้ชีวิตอยู่แบบเดิม เพราะว่ายายสือฮูหยินนั้นก็เข้ามามีบทบาทนะคะ นอกจากนี้แล้วความน่ารักของสือเฉียจีก็คือเวลาเครียดก็กินค่ะ แล้วก็ยังอยากจะมีความรู้เนาะ ก็มือหนึ่งถือตะเกียบ มือหนึ่งถือหนังสือนะคะ ก็พยายามจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดตามหน้าที่ค่ะ ซึ่งณจุดนี้ทางพระรองนะคะ จื่อวี่ก็เห็นใจทางด้านฮองเฮามากๆเลย อยากเห็นฉากแบบฮ่องเต้จื่อวี่นั้นรักสือเฉียจีอย่างจริงจังนะคะ เพราะว่าแบบบทนี้มันบทนางเอกชัดๆเลยนะสือ แม่นางสือของพวกเรานะคะ สือเฉียจีนี่บทนางเอกมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องคอยดูไปว่าเส้นเรื่องในละครจะพาเราไปถึงตรงไหนนะคะต่อมานะคะก็จะมีในฉากที่สำคัญสำคัญที่ผ่านไปแล้วนะคะ ในละครก็คือนางเอกของพวกเรานั้นรอบสังหารนะคะ สุยอ๋องอย่างนั้นเลยอ่ะคือยิงธนูจะให้ตายนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องไปหาอ่านในนวนิยายต้นฉบับนะคะ ไม่มีตอนแบบนี้ไม่มีนางเอกของพวกเราจะไปดักยิงธนูสุยอ๋องอะไรแบบนี้ไม่มีเด็ดขาดนะคะ เพราะฉะนั้นหาเจอหาดูได้เฉพาะในเวอร์ชันละครเท่านั้นนะคะก็บอกแล้วฉากนี้สำคัญมาก เพราะว่าเป็นฉากที่ทำให้นางเอกของพวกเรานั้นตัดสินใจตัดขาดจากจื่อวี่นะคะ ความตั้งใจเป้าหมายเนี่ยคนละทางกันค่ะ <laughs> ถึงแม้ว่าจะเคยแบบเคยมีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันมาก่อน แต่ก็ไม่สามารถจะร่วมทางกันได้นะคะณจุดนี้นางเอกของเราต้องการจะแก้แค้นให้กับเหล่าบรรดาสหายทั้งหลายที่ทำกลุ่มโจรอยู่ด้วยกันแต่ก่อนนะคะ แล้วก็ที่เป็นสำนักคุ้มภัยผิงหยวนนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามจื่อวี่นั้นนึกถึงเพียงแค่ทุกอย่างต้องยืดเวลาออกไปนะคะ นึกถึงอำนาจนึกถึงบัลลังก์ของเขาก็เลยทำให้หลิ่วเหมียนถังนั้นตัดขาดได้เลยนะคะ แต่สงสัยบทละครจะกลัวว่านะคะพระรองจะน้อยใจค่ะก็ทำให้นางเอกของพวกเรานะคะ ได้พูดคุยกับพระเอกแล้วก็พูดอย่างชัดเจนตัดสัมพันธ์ฉับๆเช่นเดียวกันนะคะคำพูดแรงมากประมาณว่าลืมกันไปเถอะ คือความหมายรวมๆนะคะ ก็คือแยกทางกันไปจากนี้ไปก็ลืมกันไปเถอะ ไม่มีอนาคตระหว่างนางกับฉุยสิงโจนะคะ พูดแรงขนาดนี้เลย โอ้ยตายแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะไปร่วมแชร์ความปวดใจก็ไปกดดูกันได้ในตอนที่ 26 แล้วก็ 27 นะคะ หลังจากนั้นนางเอกของพวกเราก็ออกไปทำการค้ากับท่านลุงใหญ่ค่ะ ก็เดินทางไปที่เผ่าซีหลงนั่นเองนะคะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อนะคะกับ episode หน้าค่ะ เรายังอยู่กับซ่อนรักชายาลับนะคะ เพลินๆไปค่ะ มีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ